อัปปมาโทอมตังปะทัง ปะมาโทมัจจุโนปะทัง อัปปมัตตานะมียันติ เยปมัตตายถามตา ความไม่ประมาทเป็นทางอมตะ ความประมาทเป็นทางแห่งความตาย ผู้ไม่ประมาทไม่มีวันตาย ผู้ประมาทถึงมีชีวิตอยู่ก็เหมือนคนตายแล้ว เอตังวิเศสโตยตวา อัปปมาธัมหิปันดิตา อัปปมาเทปโมทันติ อริยานังโคจะเรระตา บัณฑิตรู้เหตุนั้นโดยข้อแตกต่าง คือข้อแตกต่างระหว่างความประมาทกับความไม่ประมาทนั้น ดำรงอยู่ในความไม่ประมาท จึงยินดีในความไม่ประมาท รื่นรมในธรรมที่เป็นอารมณ์ของพระอริยะ เตชายิโนสาตติกา นิจจังทันหะปรกมา โหสันติธีรานิพพานัง โยคักเขมังอนุตตรัง ท่านผู้ฉลาดเหล่านั้น มันเพ่งพินิจตามเป็นจริง มีความเพียรมั่นอยู่เป็นนิจ บรรลุพระนิพพานอันเป็นสภาวะที่สูงส่ง อิสระจากกิเลสเครื่องผูกมัด อุฏฐานวโตสติมโต สุจิกัมมัสสะนิสัมมการิโน สัญญตัสสะจะธัมมชีวิโน อัปปมัตตัสสะยะโสภิวัฒติ ยศย่อมเจริญแก่ผู้ขยัน มีสติมีการงานบริสุทธิ์ ทำงานด้วยความรอบคอบระมัดระวัง เป็นอยู่โดยชอบธรรมไม่ประมาท อุฏฐาเนนะปมาเทนะ สัญญเมนะทะเมนะจะ ทีปังกะยิราธเมธาวี ยังโอโคนาภิกีรติ ด้วยความขยัน ด้วยความไม่ประมาท ด้วยความสำรวมระวัง และด้วยการข่มใจตนเอง ผู้มีปัญญาควรสร้างเกาะ แก่ตนที่ห้วงน้ำกิเลสไม่สามารถท่วมได้ ปมาทะมนุยุญชันติ พาลาทุมเมธิโนชนา อัปปมาทัญจะเมธาวี ทะนังเศรษฐังวรักขติ คนพาลทรามปัญญา มักมัวประมาทเสีย ส่วนคนฉลาดย่อมรักษาความไม่ประมาท เหมือนรักษาทรัพย์อันประเสริฐ มาปมาทะมนุยุญเชทะ มากามรติสันทวัง อัปปมัตโตหิชายันโต ปัปโปติวิปุลังสุขัง พวกเธออย่ามัวประมาท อย่ามัวเอาแต่สนุกยินดีในกามคุณอยู่เลย ผู้ไม่ประมาทเพ่งพินิจตามเป็นจริงเท่านั้น จึงจะบรรลุถึงความสุขอันไพบูลย์ได้ ปะมาทังอัปปมาเทนะ ยะธานุทติปันดิโต ปัญญาปาสาทมารุยหะ อะโสโกโสกินิงปะชัง ปัปพะตัดโถวะภุมมัตเถ ทีโรภาเลอเวคติ เมื่อใดบัณฑิตกำจัดความประมาทด้วยความไม่ประมาท เมื่อนั้นเขาผู้เป็นปราชญ์ได้ก้าวขึ้นสู่ปราสาทคือปัญญา ไร้ความเศร้าโศก มองเห็นประชาชนผู้โง่เขลาเศร้าโศก เหมือนคนยืนบนยอดเขามองลงมาเห็นฝูงชนที่ยืนอยู่บนพื้นดินฉะนั้น อัปปมัตโตปมัตเตสุ สุตเตสุพหุชาคโร อะภลสังวะสีคโส หิตวายาติสุเมธโส ผู้มีปัญญามักไม่ประมาทเมื่อคนอื่นพากันประมาท และตื่นเมื่อคนอื่นพากันหลับอยู่ เขาจึงละทิ้งคนเหล่านั้นไปไกล เหมือนม้าฝีเท้าเร็ววิ่งเลยม้าตัวหากำลังมิได้ไปฉะนั้น อัปปมาเทนะมัคควา เทวานังเศรษฐตังคโต อัปปมาทังปสังสันติ ปะมาโทคระหิโตสทา ท้าวมัคควานถึงความเป็นใหญ่กว่าทวยเทพ เพราะความไม่ประมาท บัณฑิตจึงสรรเสริญความไม่ประมาท และติเตียนความประมาททุกเมื่อ อัปปมาทระโตภิกขุ ปะมาเทพยทัสสิวา สัญโยชนังอนุงถูลัง ดะหังอัคคีวะคัจฉติ ภิกษุผู้ยินดีในความไม่ประมาท มองเห็นภัยในความประมาท ย่อมเผากิเลสเครื่องผูกมัดน้อยใหญ่ได้ เหมือนไฟเผาเชื้อทุกชนิด อัปปมาทระโตภิกขุ ปะมาเทพยทัสสิวา อะภัพโพปริหานายะ นิพพานเสวะสันติเก ภิกษุผู้ยินดีในความไม่ประมาท มองเห็นภัยในความประมาท ไม่สมควรเสื่อมย่อมอยู่ใกล้พระนิพพานเป็นแน่แท้ โกอิมังปะทวิงวิเจสติ ยะมะโลกันจะอิมังสะเทวกัง โกธัมมะปะทังสุเทสิตัง กุสโลปุพพมิวะปเจสติ ใครจักรู้แจ้งแผ่นดินนี้พร้อมทั้งยมโลกและเทวโลก ใครจักเลือกเฟ้นกลุ่มธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ดีแล้ว เหมือนนายช่างดอกไม้ผู้ฉลาดเลือกเก็บดอกไม้ เสโขปะทวิงวิเจสติ ยมะโลกันจะอิมังสะเทวกัง เสโขธัมมะปะทังสุเทสิตัง กุสโลปุพพมิวะปเจสติ พระเสขะจักรู้แจ้งแผ่นดินนี้พร้อมทั้งยมโลกและเทวโลก พระเสขะจักเลือกเฟ้นกลุ่มธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ดีแล้ว เหมือนนายช่างดอกไม้ผู้ฉลาดเลือกเก็บดอกไม้ เหนูปมังกายะมิมังวิทิตวา มะรีจิธัมมังอภิสัมพุทาโน เชตวานะมารสะปปุพพกานิ อะทัสสนังมัจจุราชสะคัจเฉ บุคคลรู้ว่าร่างกายนี้แตกสลายง่าย เหมือนฟองน้ำเหมือนพยับแดด ควรทำลายลูกศรของมาร จึงจะถึงความพ้นทัศนวิสัยของมัจจุราช ปุปผานิเหวะปจีนันตัง พยาสตะมะนะสังนะรัง สุตตังคามังมะโหโควะ มัจจุอาทายะคัจฉติ มฤตยูย่อมฉุดคล้านรชนผู้มัวเก็บดอกไม้กามคุณ มีใจเกี่ยวข้องอยู่ในกามคุณไป เหมือนห้วงน้ำใหญ่หลากมา พัดพาเอาชาวบ้านผู้หลับไปฉะนั้น ปุปผานิเหวะปจีนันตัง พยาสัตตมะนะสังนรัง อติตังเยวะกาเมสุ อันตะโกกุรุเตวสัง มฤตยูย่อมครอบงำนรชน ผู้ที่มัวเพลินเก็บดอกไม้ มีใจข้องอยู่ในกามคุณไม่รู้จักอิ่ม ยะถาปิภะมะโรปุผัง วันนะคันทังอะเหทะยัง ปะเลติระสมาทายะ เอวังคาเมมุนีจเร มุนีพึงจาริกไปในเขตคาม ไม่ทำลายศรัทธาและโภคะของชาวบ้าน ดุจพระมรดูดน้ำหวานของปุพชาติไม่ทำให้สีและกลิ่นช้ำแล้วจากไปณปะเรสังวิโลมานิณปะเรสังกตากตัง อัตตโนวะอเวกเขยะ กตานิอากตานิจะ ไม่ควรใส่ใจคำกล่าวร้ายของผู้อื่น ไม่ควรตรวจดูธุระที่เขาทำแล้วหรือยังไม่ทำ ควรตรวจดูเฉพาะกิจที่ตนทำหรือไม่ทำเท่านั้น ยะถาปิรุจิรังปุผัง วันนะวันตังอคันทกัง เอวังสุภาสิตาวาจา อะภลาโหติอกุพโต วาจาสุภาษิตของผู้ไม่ทำตามที่พูด ย่อมไร้ผลเหมือนดอกไม้งามสีสวยแต่ไร้กลิ่น ยะถาปิรุจิรังปุผัง วันนะวันตังสะคันทกัง เอวังสุภาสิตาวาจา สะพลาโหติสุกุพโต วาจาสุภาษิตของผู้ทำได้ตามพูด ย่อมอำนวยผลดีดุจดอกไม้งามสีสวยและมีกลิ่นหอม ยะถาปิปุพราสิมหากะยิรามาลาคุเนพหู เอวังชาเตนะมัจเจนะ กัตตัพพังกุสลังพหุง นรชนผู้เกิดมาแล้วต้องตาย พึงสั่งสมบุญกุศลไว้ให้มาก เหมือนนายมาลาการร้อยพวงมาลัยเป็นจำนวนมากจากกองดอกไม้ณปุพพคันโทปฏิวาตเมติณจันทนังตะคะละมัลลิกาวาสตัญจะคันโทปฏิวาตเมติ สัพพาทิสาสัพปุริโสปวายติ กลิ่นปุพชาติหอมทวนลมไม่ได้ กลิ่นจันกฤษณาหรือดอกมะลิหอมทวนลมไม่ได้ แต่กลิ่นสัตตบุรุษหอมทวนลมได้ สัตตบุรุษย่อมหอมฟุ้งไปทั่วทุกทิศ จันทนังตะคะรังวาปิ อุปปลังอาทวสิกี เอเตสังคันทชาตานัง ศีละคันโทอนุตตโร กลิ่นศีลหอมยิ่งกว่าของหอมเหล่านี้คือ จันทร์กฤษณาดอกอุบลและกะลำพัก อัปปมัตโตอายังคันโท ยะวายังตะคะระจันทนี โยจะศีลวตังคันโทวาติเทเวสุอุตตโม กลิ่นหอมคือกฤษณาหรือจันทร์ ยังหอมน้อยนักแต่กลิ่นหอมของท่านผู้ทรงศีลประเสริฐนัก หอมฟุ้งกระทั่งถึงทวยเทพยดา เตสังสัมปันนศีลานัง อัปปมาทวิหารินัง สัมมทัญญาวิมุตตานังมาโรมัคคังนะวินทติ มารย่อมค้นไม่พบวิถีทางของผู้ทรงศีล อยู่ด้วยความไม่ประมาทมีจิตหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสเพราะรู้ชอบ ยะถาสังการะทานัสมิง อุจฉิตัสมิงมหาปเถ ปะทุมังตัฏฐชาเยทะ สุจิคันทังมโนระมัง เอวังสังการะภูเตสุ อันทภูเตปุถุชเน อติโรจติปัญญายะสัมมาสัมพุทธสาวโก ดอกบัวเกิดในสิ่งปฏิกูลที่เขาทิ้งไว้ใกล้ทางใหญ่ ส่งกลิ่นหอมรื่นรมใจฉันใด ท่ามกลางหมู่ปุถุชนผู้โง่เขลา ผู้เป็นเสมือนสิ่งปฏิกูล พระสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าย่อมรุ่งเรืองด้วยปัญญาฉันนั้นสาธุสาธุสาธุ